สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ อ้ายบาสมาแล้วครับ
ไปเบิ่งกัน
เอ้า อ้ายบาส เจ้าเฮ็ดหยัง
เอ้า ถ่ายคลิปติ หรือหยัง
เออ ถ่ายคลิป เจ้าเฮ็ดหยังนี่
คลิปหยัง นี่เฮ็ดก้อยนี่ เฮ็ดมันกิน เฮ็ดก้อยกิน
มาหานี่ล่ะ
มา มา มา
โอ้ เป็นตาแซ่บ
นั่ง นั่ง
เฮ็ดเป็นอยู่บ่หัวหน้า
ว้าย บ่เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
ว้าย บ่แม่นว่าหาแต่พระอย่างเดียว เป็นคนนี่แหม
ว้าย
เฮ็ดจังซี่ก็เป็นบ่ อันนี้ไผ
เว้าเรื่องพระอีกแล้ว
ฮะ
เว้าเรื่องพระ โอ้ มีเรื่องตลก
เพิ่นกินอีหยังสีเหลืองๆ สปอนเซอร์บ่
โอ้ย
เก๊กฮวย เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยบ่
เก๊กฮวย
ห่วย คักแท้วะ ห่วย ให้นั่งนำเล่นนำแน่เด้อหัวหน้า
เอา นั่ง นั่ง
ป๊าด เพิ่นได้เนื้อมากินครับ อ้ายบาสมื้อนี้เบิ่ง เป็นจั่งใดคือว่าไปได้พระได้เจ้าอีหยังมา
นี่ล่ะ มีเรื่องสิเว้าให้ฟัง
เอา ใส่ให้นั่งนำแน่เด้อ
โอ้ย เอานั่งก่อน นั่งก่อน
อุ้ย ตายแล้วงานนี้
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
อันนี้ไผ อันนี้ไผ เสน่ห์น้องบ่
น้องชาย
เออ เอา โอ้ มาไกลก็ให้เบิ่งนำแน่
นี่ นี่
เจ้าเคยเฮ็ดเป็นบ่
เขาซอยกันจังซี่นี่
เนื้อหยังล่ะเจ้านาย
งัว
เนื้องัว
นี่ล่ะงัว
ไปซื้อบ่ คือขอเพิ่นมา
เว้ย ขอได้เสมอเหิงล่ะ
ติ
นี่ไปซื้อแล้วครับ
โอ้ย คักแท้วะ เออ
ซื้อมา
คือ เอา สปอนเซอร์ก็ให้กินนำแน่เด้อซั่น
เอา ยก ยก กิน กิน เดี๋ยวให้กิน
สิมาถามดอกว่า สิมาถามเบิ่งเรื่องอันนั้นนะ
เอ้ย ช่วงนี้บ่ค่อยได้พาได้ไปขายพระกะตกควายยังวะ
เจ้าขี่ควายขายบ่ เป็นจังได๋
บ่แม่น
ตาย ฮะ
ขายพระตกควายมันเป็นภาษาพระ
โอ้
หมายถึงขายพระนี่
สำพ่อเจ้าย่างจังซั่นเนาะ
บ่ถือราคา มันบ่แม่นจังซั่น
บ่แม่น บ่แม่นขึ้นหลังควายแล้วก็ตกติ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
อุ้ย
ขายพระผิดราคา
ขายผิดราคา
โอ้ย อุตส่าห์โดนๆ ได้พระแท้มาขายจักเทื่อแหม สุดยอดเลยว่ะ
ข่อยละว่าแม่น
ขายพระผิดราคาไปดู ขาย ว่าสิเอาเงิน
ข่อยว่าแม่นเจ้าไอ้นี้ ว่าเจ้าเห็นเขาว่าเขาลือซั่นดอกว่าไปปั่นจักรยานไปได้พระมา
เออ
แล้วก็ไปได้ขายได้เงินหลายว่าซั่น คือว่าสิไปตกอีหยังจังใด
ตกควายแล้วได้พระ
เป็นจังใด ให้
ขายเขา
บอกให้ฟังเบิ่ง
บ่จักราคา บ่ฮู้ราคาเลยแล้วขายไปทั่วทีปทั่วแดน
เออ
ซื้อมา 100 เดียวเนาะ ขายได้ 300 ว่าดีใจ โอ้ย หาขวบเอ้ย พาเขาเล่นกัน หลักหมื่นครับ โอ้ย
ขายได้จักบาท
ได้ 300 ซื้อมา 100 หนึ่ง ขายได้ 300 ดีใจหลาย
โอ้ ดีใจได้เงิน 300 แต่กำไร 200
ว้าย ปั่น คิดเบิ่งนี่
ไปไกลบ่ ไปเอาพระมาไกลบ่
นี่นี่ เบิ่งนี่
ได้ซื้อเนื้อมากินนี่นะเงิน 200
นี่ นี่ เงิน 300 ได้
โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย เอา เดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์กันจักคน โอ้ย คือสิเบิ่งแล้ว ข่อยว่ามันเขาลากเขาลือกันน่ะนะ เขาซากันน่ะนะ
เอาไปต่อกันรวยแล้ว
เออ เอา เดี๋ยวสิคุยนำแป๊บนึง แป๊บนึง
เที่ยวหน้าก่อน เที่ยวหน้าจะไปขายแพงๆ เลยวันนี้
อันนั้นเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นฟักเลือด ฟักเนื้อให้กิน
แม่น ฟักเนื้อ
ครับ สวัสดีแฟนเพจนะ แฟนอยู่ทางยูทูบนะครับ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว เดี๋ยวมาถามเบิ่งเพิ่น ถามเพิ่นเบิ่งเรื่องพระแล้วล่ะ เมื่อกี้ถามไปน้อยๆ แล้ว ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นตกควายมาบ่ เป็นจั่งใดเรื่องราวให้เว้าให้ฟังเหมือนกันน่ะ
ยังว่าอยู่ โอ้ย มาอยู่นี่ตั้งโดน บ่เคยได้พระองค์นี้จักเทื่อ ได้พระองค์นี้ว่ะ โอ้ย เงือดไหล
ฟักลาบ
บ้านเฮาเคยมีเนาะ
ฟักลาบเป็นพร้อมเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าขี่ปั่นจักรยานไปสิหาซื้อพระอย่างเดียวเด้อเด้อ ไอ้ยะ แน่นอนครับผม
นี่ละเงินขายพระเจ้าได้นี่
เออ เดี๋ยวเจ้าฮะ เจ้าฟักเด้อ เดี๋ยวข่อยสิปรุงให้เด้อซั่นเด้อ
ได้ ได้ เฮ็ดเลย
เดี๋ยวสิว่ามาหาเพิ่นแล้วบ่ซอยเพิ่นนะพี่น้อง มานั่งกินให้เพิ่น ไปได้พระมาแต่ไสล่ะวะ
โอ้ย
บ้านใดทางใด
ซื้อเขามา 100 เดียว
เออ
ไปขายให้เขาเจ้าได้ 300
เออ ก็ได้กำไร 200
ได้กำไร 200 ดีใจตายห่า
เออ เขาไปขายเท่าไหร่ล่ะบัด
เขาไปขายได้หมื่นกว่าบาท
ดีใจหลาย
เอ้ย
ได้กำไร 200
คือความดีใจเนาะ นี่
เลยซื้อเนื้อมา
เนื้อมาเลยนี่ เขาก็ตกควาย เขาก็เลยซื้อควายมากินเลย
ข่อยยังว่าอยู่ ฟ้าวมาเบิ่ง เพราะว่าสมบัติตกควาย ตกควาย ข่อยก็เลยมาเบิ่งว่ามันตกควาย แล้วมันขามันหักหั้นนะ เลย แม่นบ่แม่นจั่งซั่น
บ่แม่น บ่แม่นแบบนั้นนี่ครับ บ่แม่น
โอ้ย ครับ เนาะ มันตกควาย อันย่างขา
ความสะใจ
มากไปแล้ว ตกใจว่าไอ้บาดข่อยเป็นหยังน้อซั่นดอก
จื่อบ่นี่หว่า โอ้ย ขายพระบ่จักราคาแล้ว เขาขายไปทั่วประเทศเนาะ
โอ้ย ตาย ตาย
หาได้ก็ขาย หาได้ก็ขายเนาะ
เออ
เอ้ย
เอา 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 เที่ยวหน้าค่อยว่า
เสียดาย เสียดาย เสียดายหลาย บ่ได้ซื้อมากินก่อนนี่ นี่
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ได้กำไรพระ 200 ซื้อมา 100 หนึ่งไปขายได้ 300 ดีใจหลายเพิ่นว่า ผลสุดท้ายจั่งใดก่อ
เขาไปขายเป็นหมื่น
เออ เขาเอาไปขายเป็นหมื่น มานั่งสูนหลาย เงินได้กำไร 200
นี่
ซื้อเนื้อมา
เนื้อก็พอเด้
กินจ่อย ขาดทุนอีกบ่นี่ เนื้อโลละเท่าไหร่ 240 บ่
แม่น
โอ้ ลงทุนไปอีกบ่
ลงทุนไปอีก 60 บาท
โอ้ ดีใจหลาย สูนหลาย
เอ้ย นี่แหละเขาว่า
เอา เอา
ภาษาพระไม่ได้ดิ
ภาษาพระว่าจั่งใดก่อน
ตกควาย
โอ้
กูเลยซื้อควายมากินซะ นี่
โอ้ ตาย ตาย ตายพี่น้องเอ้ย
นี่ ภาษาพระเขาว่าตกควาย เขาก็ซื้อควายมากินนี่ นี่ จื่อบ่
เออ มื้ออื่นนี่ไปบ่นี่ มื้ออื่นไป
มื้ออื่นสิออกไปอยู่ เออ มื้ออื่นว่าสิไปเบิ่งสมเด็จเขาเจ้าอยู่ เขาขายองค์ละ 50 บาท
เอาอีกแล้วพี่น้อง
ราคานี่จักล้านบัดนี้ บัดนี้ขายแพงๆ เลย
เฮ้ย ซื้อบ่ล่ะ
คันบ่ซื้อกัน มา บ่ซื้อละ
เออ เอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นว่าสิไปหาอีก
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น
สิได้เป็นล้านเป็นหมื่นคือจั่งมันว่าบ่พี่น้อง
ขายมันสุล้านมึง จัก 3 ล้าน ล้านที่สี่ก็สิล้านเจ้าละ 4 ล้าน เออ
มาตกอยู่ร้านข่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน มื้ออื่นลางหาได้ไปหาเจ้า คันขายได้
โอ้ เป็น
ร้านแรกร้านสองก่อน
เพิ่นมีสดๆ มาให้เลยพี่น้อง โอเค คือเฮ็ดเป็นวะ
โอ้ย
บ่แม่นหาแต่พระซื่อ บ่แม่นตัวนี้
โอ้ย อยู่อีสานนี่ยังบ่เป็นแน่ดิ
ตาย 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 ตาย
นี่ล่ะ โอ้ ครับ ได้มากินนี่ งัว
คือ อย่าลืม บอกพี่น้อง บอกพี่น้องติดตามแน่ๆ ว่าจะเอาพระหยังมาให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
เอาติดตามข่อยติ ข่อย คันติดตามก็ติดตามนี่ เดี๋ยวสิมีพระมาเรื่อยๆ เดี๋ยวสิเอา
เออ ข่อย
ลงให้เบิ่ง
เพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันว่าเจ้าสิได้
ได้ ได้ ได้
ตกจังได๋ ตกอีกบ่
ราคาเพิ่นผู้ติดตามมัก
เออ มาเพื่อ
ซื้อเพิ่นพานำข่อยถืกเด้ นี่ ข่อยจะบอกว่าซื้อพานข่อยถืกเด้
ว่าจังได๋
ข่อยได้ 100 ข่อยขาย 200 300 เด้
เออ
ราคาเป็นล้านก็ซ่างหัวมัน
เออ
ข่อยได้กำไรพอ
เออ
แต่แค่นี้แหละ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ราคาหมู่เจ้าอยากได้ ถ้าพี่น้องอยากได้
คอมเมนต์มาได้เลยครับพี่น้องเด้อ คันเห็นแล้วพระองค์ใดเพิ่นเอามาขายให้ผมแล้ว ผมสิถ่ายให้เบิ่ง คันมักติดต่ออ้ายบาสเลย ให้คุยกันโดยตรงเลยพี่น้อง
แม่น ข่อยนี่สบายสบายตลกเฮฮาปาร์ตี้ ขายได้บ่ได้ซ่างหัวมัน
เออ โอเค โอเค มื้อนี้ได้กินลาบแบบอิ่มแล้วเนาะ
โอ้ย อิ่มอกอิ่มใจหลาย <laughs> นี่ล่ะ ตกควายเจ้าจำไว้ คันเจ้ามี เจ้าระวังไว้เลย
โอ้ ก็
เจ้าต้องเช็คดีๆ ซุมื้อนี้โลกออนไลน์มันสูง
คือว่าคือมาขายให้ข่อยซั่น
โอ้ย เขาถาม
ข่อยบ่อยู่ร้านติ โอ้
เขาถามซื้อก่อนซะเด้
โอ้ย
บ่ได้ทักมาแล้วโทรศัพท์
บ่ได้จ้อยพี่น้องเอ้ย
อิหยัง แตกซากนะโมอยู่
บ่ได้จ้อยยังวะ โอเค โอเค
เอาส่ำนี้ล่ะ คนข่อยว่าปรุงซะ มันปรุงเนาะ บ่ได้กินเด้
บัดนี้
เจ้าปรุงเด้
บัดนี้มื้อหลังเจ้าไปหามาแล้วมาข่อยเบิ่งก่อนเด้อ
เอา ได้ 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 ได้
เออ เอามาให้เบิ่ง
บ่ได้ขายทางอื่นนะ
แม่น หาได้ข่อยก็สิแบ่งให้เจ้าตัว เขาไปขายเขาหนีเด้อ
แม่น แม่น
เออ
เขาก็ไปทางอื่น เขาบ่ได้มาเลี้ยงเฮาเนาะ
โอเค
โอ้ย เขาเอากำไรไปซื้อกิน
เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ มาถามข่าวๆ เพิ่นเห็นเพิ่นมาตกควายนะ
กินน้ำก่อนเด้อ
เออ น้ำอิหยังนั่น จะไปหากินน้ำอิหยัง
เก๊กฮวย เออ โอ้ย เอา เขาไม่ฮวย อิหยังก็ เย็นๆ อิหยังเขานั่นน่ะ
ไปหากินเหล้ากินยาเด้อ
บ่ กินบ่ได้ ยังบ่ได้ บ่ได้
เออ แต่ยังก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง เห็นเป็นเพิ่นไปกินกันตายอย่างก็ โอเค บอกพี่น้องเขาเนี่ย ลาพี่น้องติดตามชม
เอ้า
ฝากนำแน่ครับ ช่องอ้ายบาสมาแล้ว Channel ครับ เดี๋ยวมื้อหลัง
ติดตามให้เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจ เออ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มันจะได้แจ้งเตือนหมู่เจ้า ลางหาข่อยมาเที่ยวหน้ามีพระมาให้เบิ่งเด้
เออ
เอา
โอเค
เอาส่ำนี้เด้อกันเด้อ
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาเพิ่นเอาหยังมากะสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นแหละ ติดตามเพิ่นไว้ครับ ฝากขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้เพิ่นนำแน่ เป็นกำลังใจให้เพิ่น
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง
กระดิ่งกุ้งกิ้ง
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ